อ่าพบกับอาจารย์เสือนะครับ อันนี้ครับอะไรครับผลงานของอาจารย์
แม่เป๋อ
คุณแม่เป๋อนะครับ
ใช่
อันนี้คือที่เรียกว่า
แม่เป๋อเลยองค์ข้างหลังเป็น
เป็นอะไรฮะปลัดพ่อประหลัดกับ
พ่อประหลัด มีบางบางทองเกาะอยู่
อืมมีทั้งสีชมพูสีดำสีทอง
ใช่เดี๋ยวเรา บางคนบางคนไม่เข้าใจ
สีเนื้อ
บางคนคือไม่เข้าใจว่าเป๋อแม่เป๋อคืออะไร
เนื้อนม เป็นของ อาจจะมองเป็นของต่ำหรือเปล่าเป็นไสยศาสตร์ไหม
ไม่ใช่แม่เป๋อ คือ สมัยก่อน
มันประกอบเป็นไง
เป๋อสาวสาวชื่อเป๋อ
อ๋อ คุณแม่ชื่อเป๋อเขาเขาชื่อเขาชื่อเป๋อเขาชื่อเป๋อ
ใช่มาช่วยแม่ มาช่วยแม่ค้าขาขาย
มาช่วยแม่ค้าขายอ่ะ แล้วเป็นไงอาจารย์
เองหลับทีเนี้ย
อ้าว
หลับใช่ป่ะนี้ผ้าถุงเปิด
หลับ ผ้าถุงเปิดคนก็เห็นนะสิ
ใช่หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ก็มารุมกันเต็มเลยมาดู
มารุมซื้อของ มารุมของ
อ่า
มารุมนั่นมา
แป๊บนึงแม่แม่มาพอดีแม่เปิดพอดีแม่ของแม่เปิดมามาพอดี
อืม แม่ ก็เลย
เอ้าทำอะไรกัน ผู้หนุ่มผู้คนแก่ตกใจช่วยซื้อของใหญ่เลยจนหมดร้าน
<laughs> เออ
จนหมดร้านเลยอะ
ก็เลยเฮ้ยทำอะไรเอามาช่วยซื้อของ
วันต่อมาทำงี้อีกโอ้โหขายได้ทุกวันของ
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าแม่เป๋อ
แม่เปิดเกี่ยวพวกค้าขาย
ค้าขายมหาเสน่ห์ไม่ใช่ของต่ำนะ
ของแม่ต่ำนะใช่
คือเขาเรียกเป็นปางนี้เฉยๆแต่ว่าเป็นเป็นเทพนะจริงๆ
คาถาเสน่ห์ ใช่ ติดต่อธุรกิจดี
ติดต่อธุรกิจดี
อ่า
โอเค ขอบคุณ ขอบคุณครับอ่าอันนี้ก็คือนี่เลี้ยงแม่เป๋อก่อนเลี้ยงกาแฟแม่แม่กินกาแฟกับแม่นะนะครับ นี่นะ มวลสารมาจากอะไรอ๋ออันเดียวกับ
เหมือนบ้านทอง
กุมารทองดูดลกนะครับ
อืมใช่
มันมีขนาดใหญ่มากนะโอ้โหเปลืองนะพี่เสือผมว่าเปลืองนะขนาดนั้นน่ะมีประหลัดขิกมีกุมารทอง
ไม่เปลือง ไม่เปลืองไม่เปลือง
ฮะ นี่เปลืองมากเลย
อืม
นี่นะ ประสบการณ์เป็นไง
โอ้เยอะมากขายของขายดี
ร้อยแปดตน
ติดต่อธุรกิจ
ที่เราเขียนเอาไว้นะครับหนึ่งร้อยแปดตนนะฮะ
ดีมาก อืม
สร้างกันนี่ฮะ วันองค์ถ้าไม่ถึงล้านเราจะไม่ขายนะครับเรา
โอ้อีกคงหลายปีอ่ะ
เอางั้นเหรอ
เอาอย่างนั้นเวลาไม่ขายเออคุยกับชัยโยคุณชัยโยคุณแม่แต่เมื่อกี้ผมมีประสบการณ์นะครับผมมาเซ็นทรัลนะว่าหาที่จอดรถไม่ได้จริงๆนะครับผมก็นึกถึงแม่เป๋อว่าเออขอให้มีที่จอดรถนะเมื่อกี้ขอได้นะก็มีที่จอดหนึ่งที่นะชั้นสองดีนะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับคือบนกันเดี๋ยวนั้นเลยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาย้อนไม่ได้คือขอ
ของพวกนี้ไม่ต่ำนะ
อืม
ต่ำที่จิตใจคนเรามากกว่า
เนาะเป็นเป็นเป็นเทพเทวดาเนาะเป็นครูบาอาจารย์
ของไม่ต่ำ อืมดูให้เป็นงานอีโรติกดีกว่า
งานเอริกนะผมไปได้ผมสติ๊กเกอร์ปิดด้านหน้าหมดแล้วก็เนี่ยแบบ
อืม ปิดปิดข้างหน้าด้วย
ปิดด้านหน้าด้วยให้ดูดีแม่แม่แม่
จะมีติ๊กเกอร์
ใช่แม่ของแท้ต้องมีลายเซ็นวีเท่านั้นนะครับเพราะว่าอาจารย์เนี่ยมอบลิขสิทธิ์ให้ผมแล้วนะฮะ ใครจะติดต่อผลงานอาจารย์ติดต่อวีนะครับผมก็อะไรเงี้ยต้องพูดไปก่อนนะครับเออแต่เป็นเรื่องจริงนะพี่
อืม
คนอื่นเขาเห็นแล้วเขากลัว
หมดแล้วหมดหมดแล้วเหรอ
ฮะ
หมดแล้ว
ถูกแล้ว
ไม่โก
เสียเสียแบบว่าเสีย
ครับ
หมดอุเลย
ใช่ คือถ้าผมไม่เอาไป เดี๋ยวต่างชาติซื้อใช่ต่างชาติซื้อคุณเจ้าตัวไม่รู้หรอกว่าเจ้าตัวมีชื่อเสียงคนเราอะนะครับ
กระจาย
อันนั้นนะฮะผมก็จะเป็นเหมือนกับ เอ่อพี่พี่ใหญ่บุญชัยนะที่ติดสอยห้อยตามอาจารย์ถวันดัชนีนะผมก็เหมือนกันนะครับผมก็ติดสอยห้อยตามอาจารย์อยู่นี่นะฮะนะวันนี้ผมจะเป็นเอนไซโคมีเดียนะพอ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 
บอกที่บ้านมีที่เก็บเยอะ
ที่บ้านที่เก็บเริ่มจะไม่มีแล้ว
อ่า
เต็มไปหมดแล้วยัดที่หาที่
จอร์จจอร์จมีที่นอนนะจอร์จ
โอ้โหแมวนี่